สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการขายของ ในนี้นะครับจะเห็นว่ามีเหรียญอยู่นะครับของที่เรามีในนี้นะครับเอาไปขายเป็นเหรียญทองนั่นเองแล้วเหรียญเนี่ยไปซื้อ skin ต่างๆก่อนอื่นเลยนะทุกคนต้องไปผูกกับเว็บดากอนของของเกมนี้ก่อนนะครับไปสมัครให้ได้ก่อนนะครับถึงจะมาขายตรงนี้ได้นะครับก็ไปสมัครที่ตรงกดตรงนี้ได้เลยนะครับสมมติอยู่ในเกมนะครับมันก็จะเด้งมาที่เว็บนี้นะครับก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับผูก ให้เรียบร้อยนะครับ ผูก ไอ ดี แบบนี้นะครับให้เป็น ไอ ดี เรียบร้อยแล้วนะครับมันถึงจะซื้อขายได้ก็จะไม่ยากนะเท่าไหร่นะครับลองไปสมัครกันดูนะครับคิดว่าทุกคนน่าจะสมัครได้นะครับสมมุติว่าทุกคนสมัครมาเรียบร้อยแล้วนะครับกดไปที่จำหน่ายตรงนี้ได้เลยนะครับสมมุติจะขายกล่องนี้นะครับกดซื้อขายตรงนี้นะครับมันก็จะเด้งมาหน้านี้เลยครับการขายก็ไม่ยากครับกดกดตรงนั้นก็กด confirm เลยครับ confirm ปึ๊บ ใส่รหัสของเราไปนะครับโอเคมันบอกว่า item is on sale please go to game confirm โอเคเราต้องไป confirm ในเกมด้วยนะครับ confirm ในเกมนะครับเราก็ต้องออกไปตรงหน้าจอในเกมนี้นะครับจะเห็นว่าตรงมุมนี้นะครับ จะมี สีแดงๆเตือนไว้นะครับกดไปตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่ในจดหมาย ปึ๊บเนี่ยครับ เราไปทำการยืนยันตรงนี้ครับ ปุ้ม อันนี้มันก็จะ ทำการขายให้เราแล้วนะครับนี่ไงครับ เรียบร้อยครับการขายเราก็มาดูตรงนี้ครับ กดตรงมีใช่ไหมครับแล้วก็มาดูตรง my sale list เนี่ยครับ ก็จะมีขึ้นแล้วครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ตามนี้นะครับ ราคามัน ไม่ได้ตั้งมันมันตั้งให้เองนะครับราคาประมาณนี้นะครับกับการขายนะครับสมมุติเราจะขาย จริงๆแล้วขายในเว็บนี้ในในในนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็ต้องไปไปยืนยันในในเกมอยู่ดีนะเอาเอาเอาวิธีนี้แค่นี้แล้วกันนะโอเคมาดูแบบขายแบบสมมุติมีหลายอันนะครับกด ขายหลายหลายหลายอันนะครับอันนี้เมื่อกี้ขายอันเดียวใช่ไหม กดปึ๊บตรงนี้นะครับกดไปเลยหนึ่งร้อยมันได้ได้มากสุดแค่หนึ่งร้อยมั้งครับ กดยินเด้งมาเว็บแบบนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะพอเราโอเคแล้ว เราก็กด confirm to sell เลยครับผม ก็จะบอกนะครับ มีกี่ชิ้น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  ก็ confirm ใส่รหัสเราบอกมันก็บอกเหมือนเดิมครับ sell แล้วไปดูในไปไป confirm ในเกมก่อนนะครับเหมือนเดิมครับก็ออกมานะครับแล้วก็จะมีจุดตรงนี้ด้านขวานะครับประกาศ ทีนี้มันก็จะมาประมาณร้อยชิ้นนะครับ เราก็ต้องกด <laughs> ประมาณร้อยครั้งครับแต่ว่ามันมียืนยันตรงนี้มันแต่มันมันจะมาเรื่อยๆนะครับกดยืนยันครั้งเดียวแบบนี้ครับ แต่มันก็จะมาใหม่จนกว่าจะหนึ่งร้อยครับ เราก็ต้องกดยืนยันให้หมดนะครับ โอเคแถมให้อีกหน่อยนะครับ ส่วนเมื่อกี้มันจะเป็นเป็นกล่องเฉยๆนะครับ ส่วนตัวละครมันจะอยู่ลองไปดูใน backpack ตรงนี้ครับ อ่า แล้วมันก็จะอยู่ใน price ตรงนี้ครับ นะครับ เราก็มากดขายได้เหมือนกันครับ วิธีขายก็เหมือนกันครับ ลองไปทำดูครับ ใน backpack นะครับ แล้วก็ price ตัวละครนั่นเอง อย่างอื่นก็มีครับ สตาร์ทอัพอะไรต่างๆ น่าจะโดนขายไปแล้วครับ เนี่ยขายได้หมดนะครับ แค่นี้ครับก็คือการขายของง่ายๆครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าติดตรงไหนก็สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้หวังว่าหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ